ทีนี้มาดูว่าที่เจ้าสาว นักเลงนักเลงครับพี่น้อง เออว่าที่เจ้าสาวบุกพังบ้าน ว่าที่เจ้าบ่าว จนบ้านพังเละ เนื่องจากเจ้าสาวต้องการค่าสินสอดหนึ่งแสน ห้าหมื่นบาท แต่ฝ่ายชายบอกว่ามันมีแค่ห้าหมื่น เออถ้ารักกันจริงห้าหมื่นก็เอากะสิเป็นหยังว่าสัน และที่สำคัญเจ้าสาวนี่น่าจะท้องด้วยหรือเปล่านี่ว่าที่เจ้าสาวนี่ ป้าดคือนักเลงแท้ เออที่บ้านหลังหนึ่ง ที่ตำบล ป่าแฝก ไม่ใช่โคกแฝกนะป่าแฝก อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ เกิดเหตุสาวรายหนึ่งโมโหอาละวาด บุกพังบ้านว่าที่สามี หลังจากที่เรียกสินสอดไป หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แต่ฝ่ายชายว่าโอ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีหาเงินยากลำบาก มีแค่ห้าหมื่นบาท ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของฝ่ายชาย ฝ่ายชายอายุยี่สิบสามปี ฝ่ายหญิงอายุยี่สิบสองปีห่างกันหนึ่งปีเนาะ ผู้สื่อข่าวไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น ภายในบริเวณใต้ถุนบ้านและ ภายในบ้านป๊าด เจ้าสาวไหม ก็มาโหดแท้ ถ้าใครได้ไปเป็นลูกเป็นเมียนี่สะบักสะบอม เออโดนซ้อมแน่ๆ ส่วนใหญ่เราได้ยินแต่ผู้ชายซ้อมผู้หญิง แต่ว่างานนี้ผู้หญิงน่าจะนักเลงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เลยไปถามแล้วครับ เออไปถามว่าคือโหดแท้คือโหดแท้ไปถามมัน ว่าที่เจ้าบ่าวนะ เออไปถามว่าที่เจ้าบ่าว โดยว่าที่เจ้าบ่าวเล่าว่า ตนได้มีการไปตกลงค่าสินสอดกับทางครอบครัวของแฟนสาว แฟนสาวอายุยี่สิบสองปี ไปที่บ้านของฝ่ายหญิง จากนั้นแฟนสาวได้กลับมาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ ในลักษณะ มึนเมา โอ้ยเบิดคำสีเบ้าครับ นอกจากจะนักเลงแล้วยังขี้เหล้านะครับ มาในลักษณะมึนเมา มาทุบทำลายข้าวของทรัพย์สินภายในบ้านของตน ที่สำคัญเขามาต่อยตนด้วยนะครับ ผู้หญิงต่อยผู้ชายนะครับ โอ้ยเงือดไหลพี่น้อง ต่อยว่าที่เจ้าบ่าวแต่ตนไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะตนเป็นสุภาพขาหลุดครับ เป็นสุภาพบุรุษ ตั้งแต่เกิดเหตุ ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวยังไม่ได้ติดต่อมาขอโทษเลย ตนอยากให้แฟนสาวมาชดใช้ค่าเสียหาย มาขอโทษด้วย ส่วนเรื่องแต่งงานยังตอบไม่ได้ เอายังจะยังอยากได้เป็นเมียอยู่บ่มันเป็นลักษณะขี่เรา นักเลงปะนี่โอ้ยผู้ข้าบ่เอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้นิสัยไม่ดี <laughs> เรื่องงานแต่งยังตอบไม่ได้ เพราะถือเงินไปให้ฝ่ายเจ้าสาวห้าหมื่น เขาไม่เอา เขาพูดแต่ว่าคงจะต้องจบกัน ไปต่อกันไม่ได้ เออเจ้าสาวก็จะไม่เอาผม ส่วนผมก็ยังตอบไม่ได้ เออแต่ใจก็ยังรักว่าที่เจ้าสาวรักฝ่ายหญิงอยู่ แต่เนื่องด้วยฝ่ายหญิงเรียกค่าสินสอด หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ตนก็มีแค่ห้าหมื่นบาท ด้านพี่สะใภ้ฝ่ายเจ้าบ่าวกล่าวว่า วันนั้นมีเงินห้าหมื่นบาทเพื่อไปสู่ขอ และจะพาฝ่ายหญิงมาอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ ที่ผ่านมาฝ่ายหญิงก็พูดกับฝ่ายชายว่า เออขอหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถ้าไม่ได้ก็จะเอาลูกออก เพราะฝ่ายหญิงอ้างว่าตั้งครรภ์ได้เดือนสองเดือนแล้ว ใจนักเลงอีกครับ เออถ้าไม่ได้เงินแสนห้าก็จะเอาลูกออก ก็จะไม่ยอมแต่งงานกับฝ่ายชาย งึดไหลพี่น้อง งึดอีหลีงึดกระดองึดกระเดีย ไม่ห่วงลูกในท้องในไส้ของตัวเองนะครับ อันว่าเจ้าของม่านตั้งท้องก็กินเหล้าคักแท้ คือนักเลงแท้ อย่างไรก็ตามผู้เสียหายประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับแฟนสาวอยู่นะ เออจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และต้องการให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น ทางสารวัตรสอบสวนสภ.พรเจริญรับแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว โดยจะดำเนินการเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย มาตกลงไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายต่อไป ก็เลยอยากถาม เอฟ ซี ว่า ทำแบบนี้มันถูกต้องไหม กินเหล้าขาวเมาแล้วกับ ไป ต่อยว่าที่เจ้าบ่าว แล้วไปพังบ้านเขาจนเสียหาย มันมันลักษณะนี้มันสมควรที่เราจะเอาเป็นลูกเป็นเมียไหม หรือยังไงครับพี่น้อง เออคนเราถ้ารักกันจริงนะผมว่า เออ ขอแสนห้าก็จริงแต่มันมีห้าหมื่นเนาะ มีห้าหมื่นก็เอาห้าหมื่น ไม่ได้เหรอแล้วมันยังไงครับพี่น้อง เออถ้าบอกว่ารักฝ่ายชายจริงเขามีเท่านั้น แล้วยิ่งบอกว่าตัวเองก็ท้องแล้วอย่างเนี้ย เออไม่เห็นแก่ลูกในท้องหรือยังไง หรือเห็นแก่เงินครับพี่น้อง ทำไมจะหน้าเงินขนาดนี้เนาะพี่น้อง บ่มีมันก็คือบ่มีแหละครับพี่น้อง